โดดนะ
โดดเลยติมันมันที่เห็นกูโดดติ
อะไรตีลังกา
เห
เอ้ย็ตีลังกา
น
แรกมาอย่างเงี้ยโดดเลี้ยงกันเลี้ยงกันเวลา
โดดพร้อมกันเลยติ
เลี้ยงกระโดดเลย
คนนะครับตึกตึกตึกเออ
มันจะ
เออ
ต่อกัน
ไปเหยียบข้อกันเถอะ
ไม่ไม่
โดดออกไปคนละข้างนะ
เออ
เอ้า
เอ้ย
มาไหนผู้ใดสิเว้าก่อนนี่
เอาเรื่องเอาใส่แล้ว
พี่นี่เหรอ
แม่ขัดกูลอยน้ำเป็นกูว่ายาน
กูว่าโดนหรอกกูเปลี่ยนใจ
พี่น้องครับ มือนี่มายามยายสมรักย้อนว่าคิดฮอดคัก ก็เลยต้องมาเพื่อที่ว่ามันสิได้จางปางแก่ใจ
เท่านั้นใช่ไหม
เอาโอเค ไปเลย
เอ้ามันก็มาคืนมา
อ้าวมีดระบาดที่นี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปเลย
ยัง
ที่สองไป
มันสูงกว่าเนาะเอีย
สูงไง
โอ้ยไปไป
โอเค
เสียงเสียงไป
เนี่ยกูไปตรงนี้ดีกว่า
เออ โอ้ย
เอา
มา
โดดไกลๆยังไงแล้วโดดไกลๆฟังไหม
บ้า
ขาที่ที่ก้อนหิน
เอ้า
เฮ้ย
บ้าเป็นตะเกียบขาบ่
เออแล้วแต่เฮ้ย
ใหญ่มาก
โอ้ยเงี้ยวหย่อนเราได้น่ะนะเงี้ยวเงี้ยวบ่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกต้องปีนผู้ดังไว้นะ
นั่งเขาดังดิ
เฮ้ย
เอาสิเลยบ่เอานั่งเลยบ่
ยังค่ะยังยัง
มาแล้ว มาแล้วแม่ มาแล้ว มาแล้วมุสิยันนะ
ใหญ่มาตรงนี้ เฮ้ยขาซอยใหญ่นะขาซอยใหญ่นะอีหลีเนี่ยขนาดยังเป็น
สามารถยืนทั้งเรือได้ปะ
ไปก็ได้วันนี้แล้ว
ยืนยืน
ไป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 
เฮ้ยใหญ่ขึ้นลอยเป็นบ้าไม่ลอยเลย มันไม่ลอยเลยอ่ะ
เออเออเออ
ข้างหน้าด้วยมันจะลอยมันจะ
แม่
รัดอยู่อะรัดอยู่มันก็จมขนาดนี้
ดึงเรา
ว่าเข้าใจ
ไปไปก่อนเลย
ตายพอดี เอ้า ขึ้นมานี่ลูก
ว่าเข้าใจคือกันว่า
โอ๊ยสิไปเฮ็ดหยังบ่ไปเด้อ
มาไปไปน้ำแข่งกันแล้วเร็ว
ผู้อื่นน่ะมีเสือสู้ชีพเบิดขาคือบ่ได้ใส่น้ำหมู
เอาเอาเรือมาเออลุงอันกันนี่ผูกเอาเรือมา
ว้าว
เดลี่ไปซอยแม่แม่เดลี่
ไปทางคุณนะไปทางเกียนนะ
มีเสือสู้สีท่านสิไปมันนี่.